เนิ่น
พี่โจ๊ก
เนิ่นต้องเข้าใจพี่นะ ถ้าพี่ไม่ทำแบบนี้ มันไม่ได้ตายแค่เนิ่นคนเดียวอะ ลูกในท้องก็ต้องมาตายด้วย
เนยขอบคุณพี่โจ๊กมากที่เป็นห่วงเนย
ไม่เป็นไรหรอกเนิ่น พี่ถือว่าพี่ทำเพราะเด็กในท้อง และพี่สงสารเนิ่น แต่พี่ขอถามอะไรเนิ่นอย่างได้ไหม เนิ่นตอบพี่ได้ไหม ว่าใคร เป็นผัวเนิ่น เนิ่นบอกพี่ได้ไหม
ไม่ได้จ้ะ
ใครเป็นผัวเนิ่น
เนยบอกพี่ไม่ได้
ตอบพี่เถอะเนิ่น คุณพระใช่ไหม คุณพระเป็นผัวเนิ่นใช่ไหม เนิ่นตอบพี่สิ ตอบพี่ใช่ไหมเนิ่น ใช่ไหมเนิ่น
ใช่จ้ะ
บอกว่าใช่ เธอผิดคำสาบานที่ให้กับคุณพระ
ก็แค่นั้นแหละ
ดูที่ว่าคำสาบานของเธอที่ว่าไว้จะเป็นความจริงหรือไม่
เนิ่น